เขาแพ้ทางให้คุณจนหมดใจ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีน Queen ถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The Tower พลังงานของคนธาตุลม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ ราศีเมษนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ กล้าตัดสินใจ มีความดุ มีความเด็ดขาด ทันคนทันเกม มีความเครียด แบกรับภาระ แบกรับความเครียด ความกดดันไว้ค่อนข้างเยอะ แม้ว่าชีวิตจะไม่ได้ง่ายนะคะ จะต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต่อสู้ฝ่าฟันมาด้วยตัวเองนะคะ บางครั้งก็กลัว บางครั้งก็เครียด บางครั้งก็วิตกกังวลนะคะ แต่ก็สามารถฝ่าฟันผ่านพ้นมาได้ทุกเรื่องราวนั่นเองนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ รักจริง รัก อยากครอบครอง อยากเป็นเจ้าของ ในขณะเดียวกันมีความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วเป็นคนที่เวลาที่มีความกลัวอยู่ในใจ ชอบที่จะแสดงออก ด้วยท่าทางท่าที ด้วยความดุ ด้วยการข่มความกลัวของตัวเองเอาไว้มากกว่านะคะ ใช้เสียงดังเข้าสู้ในพลังงานของคุณ ยิ่งกลัวเท่าไหร่ ยิ่งใช้เสียงดังมากเท่านั้นด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่แพ้ทางให้คุณจนหมดใจเขาคือใครนะคะ ใครที่แพ้ทางให้คุณจนหมดใจขอไพ่บอกที คนที่แพ้ทางให้กับคุณจนหมดใจเขาคือใคร เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน3ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก8ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมมีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุดินคนธาตุน้ำคนธาตุลมมาครบทั้ง4ธาตุมีเกณฑ์จะเป็นเด็กกว่าอายุน้อยกว่ามากกว่า5ปีขึ้นไปนะคะหรือว่ามีบุคลิกที่เป็นเด็กมากๆโดนการ spoil จากครอบครัวครอบครัวค่อนข้างจะ support ในทุกเรื่องราวอารมณ์ดีร่าเริงสดใส เป็นคนที่มีความหวัง มีความคาดหวัง มีเป้าหมายในตัวเอง แต่ว่าการทำอะไรของเขาอาจจะไม่ได้หนักแน่น ไม่ได้มั่นคงเหมือนคุณนะคะ แต่ก็มีการเรียนรู้ มีการฝ่าฟัน มีการลองผิดลองถูก มีความเครียด มีความกดดันเหมือนกันนะคะ คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับโตมาด้วยความสามารถของตัวเอง ฝ่าฟันมาด้วยความสามารถของตัวเอง แต่เขาจะเป็นคนที่ครอบครัวคนรอบข้าง คอยให้การ support ช่วยเหลือมาตลอดนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงแพ้ทางให้กับคุณจนหมดใจ เพราะอะไรนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงแพ้ทางให้คุณจนหมดใจ เพราะอะไร พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนว่าก่อนที่จะคบกันมีการลังเลพอสมควรในความแตกต่าง ทั้งบุคลิกที่แตกต่างแล้วก็อายุที่แตกต่างนะคะ แต่เพราะความรู้สึกที่มีให้กันมันฝืนใจกันไม่ได้นะคะ หรือปฏิเสธความรู้สึกที่มีให้กันไม่ได้ จนสุดท้ายก็คบกันนะคะ เป็นรักต่างวัยหรือเป็นรักที่มีบุคลิก มีนิสัยแตกต่างกันแต่กลับเติมเต็มกันและกัน หรือรู้สึกรักหลงรักในความเป็นตัวตนของกันและกันมากๆนะคะ คนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่มีความดุดัน มีความ เด็ดขาดนะคะ มีความเครียดแบกรับหลายเรื่องราวเอาไว้นะคะ เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย แต่ก็เป็นคนที่ ปรับอารมณ์ตัวเองได้ง่ายเหมือนกันนะคะ อีกคนหนึ่งเป็นคนที่มีคนคอย support ครอบครัวคนรอบข้างคอย support ตลอด คอยอุ้มชูตลอดนะคะ ร่าเริงสดใสอาจจะใช้เงินเก่งด้วยนะคะ รู้จักคนเยอะชอบเข้าสังคมนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าการมีกันและกันเขาคือ ด้านที่อ่อนโยน ที่เข้ามาเติมเต็มความแข็งกระด้างความดุดันในชีวิตของคุณ ส่วนคุณก็เป็นความอบอุ่นที่เข้าไปเติมเต็ม ในด้านที่บอบบาง ในด้านที่ต้องการการทนุถนอมของเขานั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอะไรที่ทำให้เขาแพ้ทางให้คุณจนหมดใจนะคะ อะไรที่ทำให้เขาแพ้ทางให้คุณจนหมดใจนะคะ ความแตกต่างของคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ ยิ่งรู้จักยิ่งรักยิ่งผูกพันนะคะ มีเกณฑ์มากๆว่าจะเป็นรักต่างวัยนะคะ ในพลังงานของคุณทั้งคู่ ชีวิตดีขึ้นนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น คุณเองก็มีความอ่อนโยนนะคะ มีความอบอุ่น หรือว่ารู้สึกอบอุ่นหัวใจมากขึ้น จากที่แต่ก่อนนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้ว แต่เหมือนกับแข็งกระด้างนะคะ มุมของความอบอุ่นของการปกป้องดูแลอาจจะยังไม่ค่อยมี พอมีเขาเข้ามาแล้วรู้สึกอยากทนุถนอมเขา ตัวเขาเองก็ชอบการทนุถนอมการ support จากคุณมากๆนะคะ ความเครียดความกดดันนะคะ คิดเองเครียดเองก่อนหน้านี้ แทบจะมลายหายไปเลยนะคะ สองดาบนะคะ การปิดกั้นไม่ได้พูดไม่ได้คุย อาจจะเป็นพลังงานของคุณทั้งคู่ที่ผ่านการทะเลาะกันมาก่อน นิ่งเงียบจากกันมาก่อนก็ได้ ช่วงที่ไม่มีกันต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเครียด ต่างคนต่างหดหู่ในใจมากๆ เขาก็มีแปดดาบที่เครียดมากๆ บอกใครก็ไม่ได้นะคะ แล้วคุณก็มี The Moon มี The Tower โมโหในตอนแรก อาจจะใช้อารมณ์ในตอนแรก หลังจากที่ความโมโห ความคุกรุ่นของความไม่พอใจได้สงบลงนะคะ ก็กลายเป็น The Moon ที่เหม่อเหงาเศร้า ไม่สบายใจ ชีวิตไม่มีสีสันนั่นเองนะคะ สี่ถ้วยนะคะ เหงาเศร้าเบื่อเซ็ง ผ่านเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างมาด้วยกัน โดยเฉพาะการนิ่งเงียบต่อกัน แล้วช่วงเวลาที่ไม่มีกันนะคะ มีแต่ความเครียดความกดดัน ไม่มีใครนะคะ มีความเหงา ไม่มีความสุขเลยนั่นเองนะคะ ทั้ง 9 ดาบ 2 ดาบ แล้วก็ 4 ดาบเนาะ คิดถึงแต่คนที่อยู่ในใจ มีความน้อยใจด้วยนะคะ อยากพูดอยากคุยเมื่อไหร่จะง้อ มีความคิดถึงด้วยนะคะ เครียดกังวล เขาจะคิดถึงคุณไหม คุณจะคิดถึงเขาหรือเปล่านั่นเองนะคะ ผ่านหลายเรื่องราวมาด้วยกัน โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ไม่มีกัน ยิ่งทำให้รู้ใจตัวเอง ว่าเขารักคุณมากมายขนาดไหน คนที่แพ้ทางให้กับคุณนะคะ คนที่เป็นเด็กกว่า มีความร่าเริง มีความสดใสนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วอาจจะเป็นเสียงหัวเราะ เป็นรอยยิ้มของคุณ เข้ามาเติมเต็มความอ่อนโยนในชีวิตของคุณนะคะ ให้ชีวิตของคุณมีมุมที่อ่อนโยนที่อบอุ่นมากขึ้น แล้วคุณก็มีความสุขมากๆ ที่ได้ปกป้องได้ดูแลเขา เขานั่นเองนะคะที่แพ้ทางให้คุณจนหมดใจ คุณเองก็ยอมให้เขาจนหมดหัวใจเช่นกันนะคะ